สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ กับข่าวลือที่จะเอาฮา แต่ถ้าเป็นจริงไม่ฮาแน่ๆครับ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าในกล่องของ iPhone 12 Apple จะไม่แถมชาร์จเจอร์กับหูฟังมาด้วยครับ ซึ่งเราก็เพิ่งนำเสนอคลิปไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้มีข่าวลือมาว่า Samsung ก็เอาด้วยเฉยเลยครับ โดยในเว็บไซต์ Sam Mobile ซึ่งเป็นเว็บไซต์ชื่อดังที่แฟนๆ Samsung ติดตามข่าวเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอ ล่าสุดออกมาบอกว่า Samsung ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย เกี่ยวกับแผนที่จะไม่แถมชาร์จเจอร์ในกล่องสมาร์ทโฟนด้วยครับ โดยมีแผนว่าจะเริ่มในปีหน้า เพื่อประหยัดต้นทุนและลดกำลังการผลิต เพราะตอนนี้ชาร์จเจอร์ส่วนใหญ่ก็ใช้ร่วมกันได้ และยังมีชาร์จเจอร์จากผู้ผลิตรายอื่นๆ ให้เลือกใช้อย่างมากมาย แถมยังมีคุณภาพที่ดีกว่า มีการทำงานที่มากกว่า เช่น มี 2 พอร์ตในตัว ชาร์จไวกว่า วัตต์สูงกว่า แถมยังราคาถูกกว่าอีกด้วยครับ งานนี้แฟนๆ Apple ที่เริ่มจะหงุดหงิดว่า Apple จะไม่แถมชาร์จเจอร์ ตอนนี้งงเด้งงเด้ไปเลยครับ เพราะถ้า Samsung ทำตามนี้จริง ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับ ว่าจาก Apple Samsung ตามมา แล้วผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายอื่นๆ จะดำเนินรอยตามหรือไม่ อีกไม่นานเราคงได้รู้กันครับ เพื่อนๆฟังข่าวลือนี้แล้วคิดยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ